หัวจะปวด ชีวิตมีแต่ความสับสนวุ่นวาย คนเรามักจะทุกข์ใจเพราะว่าคิดถึงอดีตหรือว่าอนาคตใช่ไหม แต่เราลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วอะ power มันอยู่ที่ปัจจุบัน และเราสามารถที่จะมีความสุขณตอนนี้ได้เลย เพราะว่าความสุขที่แท้จริงมันคือการได้อยู่กับปัจจุบันค่ะ การตื่นรู้ชีวิตเนี่ยมันก็คือการได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน ในขณะที่เรากำลังหายใจอยู่เนี่ยเราไม่เคยที่จะสังเกตลมหายใจของเราถูกไหมเพราะเรามัวแต่ใช้หัวเราเนี่ยไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่เราไม่เคยสังเกตเลยว่าเรากำลังหายใจอยู่ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณหันมาฝึกในการจับลมหายใจ คุณจะรู้ว่าเฮ้ยนี่แหละคือความสุขที่แท้จริง เมื่อคุณฝึกการจับลมหายใจเข้าออก มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะรู้ทันความคิดของคุณค่ะ เวลาที่เราอาจจะนั่งสมาธิหรือเวลาที่เราทำอะไรเพลินๆแล้วเราก็เผลอไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น พอคิดเรื่องที่หนึ่งเป็นหนูตัวที่หนึ่งวิ่งเข้ามา หนูตัวที่สองก็วิ่งเข้ามาอีกแล้ว หนูตัวที่สามก็วิ่งเข้ามา หนูตัวที่สี่ก็วิ่งเข้ามาอีกนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น จนลืมว่าเราจะต้องอยู่กับปัจจุบัน หรือว่าอยู่กับสิ่งที่เราจดจ่อนั่นแหละค่ะ การโฟกัสหรือว่าการจดจ่อไม่ได้ใช้เพียงแค่วิธีการทำเป็นนั่งสมาธิหลับตา นั่งขัดสมาธิเท่านั้นนะคะ แต่เรายังสามารถที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆในปัจจุบัน เพราะการอยู่กับปัจจุบันก็คือการที่เราเนี่ยรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เช่น เรากำลังกินขนม รสชาติมันเป็นยังไง มันหวานนะ ก็รู้ว่ามันหวานไง หรือว่าเรากำลังแต่งหน้า เราก็รู้ว่าเรากำลังทาตาอยู่ ปัดคิ้วอยู่ กำลังวาดรูป เราก็รู้ว่าเรากำลังลงสีอะไร ความรู้สึกมันเป็นยังไง นั่นแหละคือการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่เพียงแค่หลับตาแล้วนั่งสมาธิ บางคนบอกว่าหลับตาแล้วนั่งสมาธิมันอึดอัด ก็ใช้วิธีการที่ฝึกอยู่กับลมหายใจ ฝึกอยู่กับปัจจุบันว่าเราทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะ พอเราฝึกในการโฟกัสได้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเนี่ยคือความสุข เราไม่คิด แล้วเราก็คิดน้อยลง คนที่เครียดมากทุกข์มากก็คือคนที่คิดมาก แต่ถ้าเราคิดน้อยลง เราโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน เราไม่ได้คิดอดีต เราไม่ได้คิดกังวลอนาคต เราอยู่กับปัจจุบัน เราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ